เธอพลาดละ
คิวคือผู้วงการใหญ่ใช่คิวคือผู้วงการใหญ่
เฮ้ยฟิลเตอร์มันเบาไปอ่ะ
โอ้โห
เอออันนี้นี่พระอาทิตย์อีกดวงหนึ่งหรือเปล่าคะ
ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ <laughs> หน้าดิวอี้เกิน
แม่ วาวมาก
ดิวอี้เกิน
ฮะ
วาวมาก
นี่อยู่ฮ่องกงหรือว่าอยู่เกาหลีคะผิว
ยุ้ย
ลีน่าเล่นดีสุดนะ
ขนาดนั้น
week ที่ผ่านมาก็ฉันพิมพ์ก็ฉันพิมพ์ไปในกลุ่มว่าเลยป้าวันนี้พี่กบแต่งหน้าสวยพ่อบีมเพราะฉันพูดพิมพ์ไปหาลีน่าว่าถ้าเราชนะ
กลาสกิน
week เนี้ยลีน่าอาจจะไม่โดนของลีน่าอาจจะไม่ได้แสงขนาดนี้ก็ได้นะ
อืม
จริง
เอาพูดก็พูด
ก็จริงก็จริง
ส่วนใหญ่ก็แค่ว่าสมมงสมมงนึกออกปะแต่พอลีน่าแพ้ปุ๊บ
เออแบบ
คนให้กำลังใจหนึ่งคนค้านสายตาสองคอมเมนต์เถียงกันสามมันแบบทุกพื้นที่
ชอบ
อุ๊ยฉันอยากลองลองใช้ฟิลเตอร์
ชอบแบบนี้มากกว่า
เออทุกพื้นที่มีแต่ลีน่า
ลีน่าบ้าง
ชอบแบบนี้มากกว่า
กลายเป็นว่า
ขอร้อง
อี พีหกกลายเป็นว่า
ฟิลเตอร์ตินยอม
แจ้งเกิดหล่อนจบแค่นี้ภูมิใจละ
จริงแจ้งเกิด
แจ้งเกิดจบ
ใช่
นี่ไงทุกคนรู้จักชื่อลีน่าแล้ว
จบเลย
เหลือแต่ยายบีมตอนเนี้ย
ไม่ ลิหน้าบ้างทีหน้าบ้างอะไรก็ไม่รู้ชื่อแก
โอ้ เออ
แล้วมีคนเม้นใน
เออ
YouTube ว่าเอ้ยมา วาย ที ว่า ถ้าสามคนเนี้ยช่องแปดบ้านดีๆนะชมพู ซานต้า ทารีน่า <laughs> มีคนเมนว่าทารี
ทารีน่าไหนเออมีคนเม้นบอกทารีน่า
เห็นใช่ปะ
งง
ฉันอ่านดูคอมเมนต์นะ
เออหนูก็อ่านแล้วก็ทำไมมีแต่คนทารีน่าวะคารีน่าวะ
คือเข้าใจผิดเหมือนเยบุ๋ม
ตอนเนี้ย
ชื่อหรอ
นับถือคนในวายทีนะนี่ไม่เคยอ่านคอมเมนต์
อืม
วาย ที เลย เขาตั้งใจพิมพ์ใช่ปะ
เอาจริงๆต่อให้ไม่ชนะก็มีชื่อแล้วค่ะใช่แต่หมายถึงว่าในรายการเนี้ยชื่อรีน่ามันก็ drop ไปอะเธอเธอก็ต้องดูคอนรีน่ามันมีชื่อเสียงของมาแต่ว่ารายการเนี้ยคนพูดถึงรีน่าน้อยมันไม่ได้เวทีนางงามนึกออกไหมแต่ week เนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยลูกฉันมาว่ะเด็กฉันมาว่ะ
อืม
เกินคาดไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยอ่ะ
เลิศ
เออมันเกินคาด
เปลี่ยน filter filter เถอะลีน่า
เพราะว่า
ลีน่า
ไม่ใช่หรอกคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีชมพูมิ้มจันเจ้าอะไรอย่างเงี้ยวนๆกันไปสามคน
เดี๋ยวเยบีม
ส่วนยายบีมก็มีบ้างฝากมาบอกว่าเอาบีมออกเถอะไม่ชอบมันหน้า <laughs> เห็นปะ
แสดงว่ามีคนพูดถึงเราแสดงว่ามีคนเห็นเราจบ
เออ
บีมอ่ะควรออกได้แล้วมันหน้าฉันแบบว่าลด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 
ใช่
อี พีห้าให้หมิว
เอาแปลว่า
อี พี หกให้ลีน่า
อี พี สี่ให้มิม
อี พี สี่ของมิม
เออ
ของฉันล่ะ ไม่มีละ
มีตลอดไปค่ะเธอน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมอื่นหรือทีมไหนจะมีหน้ายายบีมไป ไปสลอนอยู่ขั้นทุก
อยู่แล้ว
conversation
ฉันคือเจ้าแม่ของการสัมภาษณ์ค่ะจบถ้าถามว่าใคร
แล้วแม่ interview
ว่า
สัมภาษณ์ได้ดีสุดคือฉันเองจบ
คอมเมนต์แรงเกิน
โอ้โห
คอมเมนต์แรงเกิน
ไม่ไม่กล้าอ่านเลย
ฉันไม่กล้าอ่านเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่กล้าอ่านฉัน
ฉันไม่กล้าอ่านออกมาเลยอ่ะ
ฉันกำลังจะออกเสียงแต่
นี่สะดุ้งเลยอ่ะ
ฉันไม่อ่านละ คือคอมเมนต์แรงเกินบางทีอะ
ทีหนึ่งดอนเมือง
โอ้แรงเกิน
ห้องดำใช่
เข้าห้องดำตลอดไปเข้าใจยัง
ที่คือเจ้าแม่ห้องดำเข้าทุกวี
เข้าทุกวีคไปทุกวีค
เราได้ airtime ฉ่ำๆแล้วบีม
ก็จริงเราก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็อยู่ข้างพี่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยตัดเขาตัดควีนทะเลาะกันกูก็อยู่ข้างพี่บุ๋มอ้าเห็นปะล่ะคิดมาแล้ว
ไม่แล้วฉันเห็นยายยายบีมดมฉันก็ดมตามไปเรื่อยปะ
คือ คือตอนนี้รู้สึกว่าอยากอยากหาอะไรดมละ นึกออกไหมฉันบอกเลยว่าฉันอยู่ข้างพี่บุ๋มทุก อี พี จบ ฉันคิดมาแล้ว อ่า
อาจะอะไรอะ
มาสองแล้วเขาบอก
อาจิกอาจิกคือใครหรอ
ใครอ่ะอาติ๊กเหรออาหนูเหรอหรือใครเอ่ย
ไม่พี่บุ๋มแล้วเมื่อวานฉันจะอัปเดตให้ฟังน้องพูดผ่านไลฟ์สดว่า
โอ้ขอบคุณค่ะอ๋ออาอาแอปของหลาน
พี่ถา ติดต่อหาพี่ถา
ฮะ
ที่เป็นพ่วงกับเรยา ติดต่อหาพี่อุโดยตรงอยากให้มิมมาเล่นการแสดง เห็นไหมล่ะ
เลิศ
แล้วยังไงต่อ
ขอบคุณค่ะวันหลังไม่แต่งหน้าละจบ
หลังบ้านแล้วกัน
ก็ประมาณนั้นเขาก็ เออเรื่องหลังๆมันต้องหลังไมค์มันพูดหน้าไมค์ไม่ได้ เออ เขาบอกว่าชอบมิมมากไม่ไม่ติดเลยอะไรเงี้ย อืม พี่อูก็ต้องขอบคุณเห็นไหมครับบอกว่ารายการนี้มันมีแต่เรื่องดีๆพี่อูจะมาพลังลบไม่ได้นะ
ก็จริงก็จริง
พี่อูจะให้นึกออกมาไม่ได้นะคะเห็นไหมล่ะอะไร
โอ้ยคือหนูรอฟังแล้วอะคือหนูรอฟังก่อน
หยุดกินไม่ได้อ่ะอะ ไอ้เปรี้ยวมากค่ะ
อยากรู้แล้วใครชนะเอาละ
อยากรู้เหมือนกัน
คนดูคิดว่ายังไงคะจากการเอ่อจากมาหก อี พี คิดว่ายังไงเออคิดว่ายังไง
โอ้ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เอออย่างนี้น่ากินแซ่บอ่ะจริงจอบใจปะหิวเลยอ่ะ
น่ากินเนาะทั้งทั้งที่
จะทำเอ เอส เอ็ม อาร์ กินแล้วเนี่ยเพราะว่าชอบ
กินข้าว
มิมนีน่าจบรู้กันอยู่ รายการอะไร นางเอกไทยแลนด์ค่ะ
เราเราคือนางเอกปะเอางี้
นางเอกไทยแลนด์
รายการ
นางเอกไทยแลนด์
รายการ The Face Live Thailand ค่ะ ไม่
แม่พี่พีทดีกว่า
The The Live Lao Thailand รวมกันทั้งหมด
ไม่ฟังพี่แม่พี่พีทถามว่าถ่ายจบหรือยังอ่ะรายการ นางมารร้ายอ่ะ แม่
นางมารร้ายถึงได้ก็รักเธอ
ชอบ ชอบมาก ชอบมาก
แม่จำได้นางมารร้าย
แม่จำได้ด้วยนะ
นางมันร้ายว่ะ
แม่จำได้ด้วย
แต่พี่พีทบอกไม่ใช่รายการนางร้ายไทยแลนด์
ชอบ เอ็นดูอ่ะนางมารร้ายเจ้าแม่แห่งวงการมีมมาก
คิดดูสิทุกคนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที วันนี้มีคนดูนางร้ายไทยแลนด์ตอนพี่แก้มบุ๋มตีกับพี่เบนอยู่ข้างๆแล้วนั่งติดไหล่ติดกันนี่เลย
เลิศเกิน
แล้วเขาเด็กนะ
เขาอาจจะปัด TikTok เจอใช่ไหมเพราะว่ามันดัน feed มันดันอยู่นะอีคลิปพี่บุ๋มกับพี่เบน
เออมันดันนะมันดันนะ
และเสียงพี่แก้มบุ๋มคือลั่นโบกี้อ่ะแวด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 ออกมาเสียงมันเป็นแบบเหมือนเขาหลีแล้วอ่ะ
เออมันดันมันดันอยู่นะมัน คนดูเป็นเป็นล้านอยู่นะมันดันอยู่นะ
ดูแย่
ใช
ดันมันดั
มาก
่
นแหละ
โชคดีที่ไม่ใช่โชคดีที่ ยายบุ๋มเขาจบเขาก็ไหว้แล้วเขาก็ทัก ดี เอ็ม หาขอโทษพี่เบนซ์แล้วดีโชคดีที่รายการเนี่ย
แม่รู้ปะ ไปเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยบอกว่าชอบมากถึงแม้ว่าจะจะแวดกันแค่ไหนสุดท้ายก่อนออกไปแก้มบุ๋มยกมือไหว้ขอโทษกับพี่เบน
ใช่ แล้วโชคดีที่
รถค่ะ
ว่างี้
editor ยังตัด editor ยังตัดให้เห็นนึกออกไหม
เออดี
ถ้า editor
จริง
มาก
ไม่ตัดให้เห็นเนี่ยอาจจะต้องแคปแชท
อย่างที่หนึ่งนะไม่ว่าจะทำงานอะไรอ่ะ ต่อให้เราทำงานแล้วเราเล่นกับผู้ใหญ่หรือว่าใครที่เรารู้สึกว่าไม่นั่นนะเราก็ยกมือไหว้แม้กระทั่ง จันจิที่โดนตัดไปครั้ง อี พีแรกที่ฉันตัด
กีฬาค่ะ
จีลาค่ะ
ดีละ
กีฬาค่ะ
จันจิใครเอ่ย
จันจิคือใครอ่ะ
ใครอ่ะใครคือจันจิอ่ะ
แฟนมาริโอ
โอ
แฟนมาริโอ
กีฬาเนาะ
จิลาที่โดนตัด อี พี แรกอ่ะฉันเจอเขาเป็นน้องใช่เปล่าฉันยกมือไหว้เขาบอกว่าพี่ขอโทษนะ
พี่แก
แต่ว่าพี่ต้องทำมันเป็นหน้าที่พี่
เห็นไหมล่ะ
อืมเด็กผู้เข้าประกวดพี่แก้มบุ๋มเขาไหว้หมดบางทีอ่ะ นี่เห็นหลายรอบมากเวลาเดินเข้าห้องมาพี่แก้มบุ๋มจะยกมือไหว้รอแล้วอะโดยไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าคนข้างหน้าเป็นเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่าเขาไหว้ไปก่อน
ใช่